สวัสดีครับพบกับเอเล่คนสกลนครมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาย่าง ห้างบิ๊กซีอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร กับบรรยากาศฝนตกพี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยครับ นี่พี่น้องบรรยากาศฝนตก ตอนนี้ก็กำลังสิลงจากรถไปซื้อของซื้อของ นี่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องฝนตกลิ่นๆนี่ คุณ คุณไปย่างไปก้อนแล้วบ่ทาเฮาเลยบาดนี้ ทาแน่ทาแน่ นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่ หลังจากที่ซื้อไก่อบซอสมาเนี่ยประมาณพี่น้องนี่ ไปย่างย่างเฮ้ยย่าง ย่างไป ฟืดฟืด ฟืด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  พี่น้องหลังจากนั้นก็เพิ่นก็ซื้อนี่ เตรียมแล้ว
เอาสองถุงบอก
เอาสองถุงก็ได้ เพื่อยายเสานำถุงหนึ่ง สิประมาณเลยพี่น้องเลย หลังจากที่เดินเลือกซื้อแล้วก็สิประมาณนี้ครับว่าได้หยัง
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
ที่เลือกซื้อของแล้วนี่พี่น้องก็สิได้ประมาณนี้ได้ของของใส่ นี่ข้าวเที่ยงก็ยังบ่กินพี่น้องกับบรรยากาศ มาย่างห้าง
บ่ายสองแล้ว
บ่ายสอง โอ้ บรรยากาศระหว่างถ้าเพิ่นเลือกซื้อเฮาก็สิย่างเล่นท่าจักคราวหนึ่ง นี่พี่น้อง กล้องก็สิอยากสั่นๆอยู่ บ่มีแนวตั้งกล้องสิประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่ กล้องสั่นๆ ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ หาเดินเลือกซื้อนั่นซื้อนี่ตัวพี่น้องเลย ที่ซื้อไข่มาแล้วก็จะเดินไปจ่ายคุณทรัพย์นั่นก็คือตัง เบิ่งว่าเพิ่นสิเลือกซื้อหยังอีก
พอแล้ว
มีแต่แนวอยากได้เด้พี่น้องเขาว่าอันนี้ แนวอยู่แนวกินก็แซ่บอันนั้นอันนี้ก็เป็นแต่อยากได้
อยู่นี่สองร้อยหก
อืม เอาพี่น้องหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปจ่ายเงินก็เด้อพี่น้องเด้อคราวหนึ่งครับ หลังจากที่ซื้อของเรียบร้อยครับก็เดินมาเก็บที่รถ อืมเปียกเบิดแล้ว เอาไว้ในรถดีกว่าพี่น้องเลย ประมาณนี้ บาดนี้พี่น้องหลังจากซื้อของเรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางกลับไปหากินของกินข้าวหิวข้าวแล้วพี่น้องบ่ายสองแล้วข้าวเที่ยงถ้าได้กินอยู่เอเลสกลนคร เป็นโรคกระเพาะซะเนาะเอา
อ้วนพอแห้งแล้ว
คุณนี่พี่น้องก็สิกลับบอกกลับบ้านบาดนี้ หลังจากซื้อของเรียบร้อยแล้วครับแซ่บอยู่ติ
แบบ
โอ้ยเนาะกินเป็นแต่แซ่บไปเนาะเฮ้ยกินน้ำไม่ได้จักคำสองคำเด้อเฮ้ยน้องหลังจากนั้นก็ขับรถกลับบอกกลับบ้านแล้วบัดนี้ก็สิไปแวะซื้อข้าวปอกข้าวปุ้นฮ้อนก่อนจะข้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องบาดนี้หลังจากนั้นก็มาฮอดร้านข้าวปุ้นฮ้อนแล้วบาดนี้ขี่รถออกอ้อมพังโคนอยู่พี่น้องกว่าสิหาร้านเห็น นี่บัดใดแท้อยู่หลังโลตัสนี่นี่พี่น้องร้าน พี่น้องร้านนี้ไผเคยมากินในอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครร้านเก่าร้านแก่ได้นี่ผมว่า นี่พุ่นเพิ่นก็ไปนั่งซื้อทาแล้วบัดนี้ก็สิซื้อแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านไปกินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้องบาดนี้นี่พี่น้องหลังจากที่ซื้อมาเรียบร้อยจักบาทเถอะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
พิเศษนะห้าสิบบาท
นี่เป็นตาแซ่บที่พี่น้อง เอ้าบาทนี้ก็สิกลับบ้านเลยบาทนี้พี่น้องขอบคุณ
หิวข้าวยางแห้งเลยตอนนี้
ที่รับชมรับฟังขอบคุณหลายๆครับผม